apo so cute
ค่ะ มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะ zimomo สีขาวกันนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ ที่กล่องก็ The Monster นะคะ Angel in Cloud นะคะ ก็เป็น zimomo นางฟ้าสีขาวนะคะ มาแกะเลย โอเค ตัวนี้จริงๆได้มาก่อนโม่น้ำตาลนะคะ คือตอนแรกที่ได้กดมาก็คือเหมือนจะกดง่ายกว่า ตัวน้ำตาลนี่กดอยู่นานมากกว่าจะได้นะคะ
สีน้ำตาลคนซื้อเยอะใช่ไหมคะ คนเลยแบบว่ากดเยอะหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่า original หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ คือเขาก็อาจจะแบบปล่อยมาน้อยกว่าหรือเปล่า ในช่วงนั้นนะคะ ในช่วงที่เรากด ตัวนี้ได้มานานแล้วเหมือนกัน คือยังไม่ได้แกะเลยยังไม่ว่างนะคะ ตอนนี้ว่างแล้ว ก็เลยมาแกะดูกันนะมาแล้ว ก็เหมือนโม่น้ำตาลนะก็จะมี อุ๊ย
มีถุง
ได้อ่ะระวังหูค่ะ
พลาสติก The Monster Zimomo อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก นี่ค่ะ อ่านคำหลังอ่านไม่ออก นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ นี่ไง The Monster อะไรลูกลองอ่าน
ซีโมโม ซิโมโม
Series ทู
อ๋อ อันนี้
อ่าใช่ ทู สอง นะคะ
อืม
อ่ะ มาดูกล่องนะคะ นี่แกะออกมาแล้ว
เก็บกระเป๋ากันนะคะ
นี่ อ่ะ เก็บกระเป๋า เดี๋ยวแม่จะเอากล่องน้ำตาลออก อ่ะ ช่วยกัน ไม่รู้ตัวไหนใหญ่กว่ากันนะคะ
สีกล่องไม่เหมือนกับ zimomo สีน้ำตาลนะคะ
อ่าใช่
สีกล่องดูขุ่นๆเทาๆ
เพราะว่าเขาสีขาวไง ขาวขาวเทาๆเนาะกล่องจะออกแบบโอเค จะออกแบบยกเลยยกเลยโอเค เอากล่องออกนี่นะคะ แกะออกมาแล้ว ที่กล่องก็จะแบบเป็นสีเทาๆเนอะขาวๆเทาๆนะคะ ด้านหน้านะ กล่องก็จะเขียนอะไรเอ่ย Angel in Clouds นะคะ นางฟ้านะอยู่
เก็บดู
ในเมฆเลยเนาะ ในมวลเมฆหมู่เมฆ
ตรงนี้ก็เขียน
ในเมฆ
Angel in Cloud เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาข้างนี้เหมือนกัน
ใช่ ก็คือ
แล้วก็มีภาษาจีนด้วย
ใช่ นะคะที่กล่องก็จะเหมือนแบบ เป็นรอยแตกๆเนาะทำเป็นรอยแตกจริงๆไม่ได้แตกนะคะอันเป็นลายกล่อง
มันเป็นเหมือนรอยพิมพ์รอยพิมพ์มา
อ่าใช่ นะคะ โอเค อ่ะ มาลองแกะข้างในกัน
เลย
ก็แกะ ข้างๆอ่า อันนี้ไม่ได้แปะอะไรมา
อันนี้ดูเหมือนแกะง่ายดีค่ะ
แกะง่ายกว่าน้องนอนอยู่น้องอยู่จริงๆ อ๋อเราเอาน้องขึ้นมาได้ เราเอาน้องขึ้นมาดีกว่า น้องนอนอยู่ในกล่องที่หนึ่งสองสาม ฮึบฮึบโอเค อ่า เดี๋ยวเอากล่องออกค่ะเอากล่องใหม่ออกเดี๋ยวกล่องใหญ่มาให้แม่
อ่ะก็ใหญ่
อ่ะมาทางนี้ค่ะกล่องก็ใหญ่มากเลย
โอ้โห
เสร็จแล้วเราเอากล่องไปไว้ที่ไหนกันล่ะเนี่ย กล่องใหญ่ใหญ่
ต้องตัด
อ่าตั้งหน่อยตั้งหน่อย
สาย
นี่นะคะพอแกะออกมาจะเป็นแบบนี้เลย
อุ้ยหน้าหน้ามันพลาสติกด้วย
อ๋อเขาหุ้มมาค่ะไม่ให้เปื้อนนะคะ นี่ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเขาก็จะ
ให้ตัดออกเพื่อให้หยิบง่ายๆ
มีเหมือนแบบ อ่ามีสายรัดล็อกมานะคะ เราก็ต้องแกะไว้ข้างหลังน่าจะดีกว่า อุ๊ยดูข้างหน้า หน้าตา บ้องเบลเหมือนต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมคะอ่ะเรามาแกะข้างหลัง
ข้างหลัง
ง่ายกว่า ใช้กรรไกรดีกว่านะคะไม่ไม่กรรไกรตัดลูกคุณแม่ตัด
เอาพลาสติกไว้ก่อน
เอากล่องออกนะคะจะได้ดู ตัวกันว่าเป็นยังไงนะ
น้องขาวโพลงมากเลย ตัวนี้ขนแบบว่านุ่มดี
ขนนุ่มเหรอ ต่อไปเรามาดูตัวน้องกันอ่ะลูก
ตัวนี้ขนเรียบมากเลยค่ะ แบบว่า
ขนอะไรขนนุ่มกว่าไหม
นุ่มนุ่มกว่าสีน้ำตาลแล้วก็เรียบกว่าค่ะตัวนั้นแบบว่า
หรอ อ่ะ แกะไปแกะมาลืมนะคะว่าการ์ดอยู่ไหนเอ่ยอ่ะลงมาหากันก่อน ได้ไหม
ไม่ได้
อุ๊ยใช่ <laughs> น่าจะใช่
มันแบบว่าจับๆแล้วมันมีของข้างในด้วย
ไม่ใช่ข้างล่าง แม่เออ
จับๆแล้วมันเหมือนมีอะไรด้านในสักอย่าง
โอเค รีวิวกันจะจบแล้ว ลืมการ์ดนะคะ ดีนะนึกออก
อันนี้มันอยู่บนบนพอดีเลยค่ะ
อ่า น่าจะใช่แหละ แต่อันนี้ดูหนักนะ
ดูแบบมีอะไรเยอะๆไม่ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะลองเปิดดูก่อน
แกะออกก่อนฟึบ อ่า อันนี้ออกอ่ะ
เปิดเลยนะคะ
เปิดเลย
อือหือ ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ติดอยู่เหรอคะ
มันมันมีอะไรแบบแน่นกล่องเลย
มันหนักนะ เดี๋ยวนะคะ
การ์ดควรเบากว่านี้นะคะ
ไม่รู้เขาอาจจะเป็นวัสดุอื่น เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ เจอแล้ว เจอแล้ว อ่ะ ระวังอุ๊ยอะไรเอ่ย
เอาอันนี้ออกมาก่อนนะคะ อุ๊ย การ์ดแบบ
เป็นเหมือน
มันไม่ใช่การ์ด มันเป็นแบบเหมือนเหมือนแบบ
เหมือนอะคริลิก
แข็งๆมาก
เป็นอะคริลิกนะคะ
ต่างกันมากเลย
อันนี้เขาน่าจะให้มาเพื่อตั้ง
อันนี้ โอ้ย
ใช่ไหม เสียบเข้าไป
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวทางไหน เสียบทางไหนเอ่ย อ๋อ ต้องเสียบทางนี้สิ
นี่
อ่า ระวังมือค่ะ
จับเข้าไปได้
อ่ะ พอเสียบแล้วก็วาง เรามาดูตัวน้องกันค่ะ อ่ะ
ตัวนี้ตาก็สามารถกลิ้งได้เหมือนกับซิโมโม่สีน้ำตาลเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ตัวฟันมันจะมีอยู่หนึ่งซี่อะค่ะ ที่มันเป็นสีเทาที่เหลือก็ขาวหมดเลย
เอามีฟันกี่ซี่ลองนับสิ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเก้าซี่ค่ะ
อ่า มีซี่หนึ่งที่จะเป็นแบบสีเทาไม่เหมือนเพื่อนนะคะ
เทาๆ ใช่ค่ะ
ตาก็กลิ้งได้เหมือนตัวอื่น อ่ะดูแขนเหมือนกัน
ดูแขนค่ะแขนก็แบบว่า
อ่ะแขน
แบบว่ากางมือออกค่ะ
กางได้ไหม กางได้ไหม ขยับได้ไหม อุ้ยได้เหมือนกัน
จับได้เหมือนกันค่ะ
อ่ะลองสิ ได้ไหม มีแรงไหม อ่ะโอเค
ไม่ กลัวหัก
มือไม่หักหรอกค่ะ มือก็ไม่ได้ทำนิ้ว <laughs> ไม่ได้ชี้เหมือน
ไม่ได้ชี้เหมือนตัวสีน้ำตาลหนึ่งข้าง
อ่าโอเค แต่นี้จะมือ <coughs> มือเหมือนกันเนาะ ที่เท้าน้อง
ที่เท้าน้องก็จะทาเล็บด้วยนะคะแต่ตัวสีน้ำตาลจะไม่ได้ทาค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้ทาสีเทาค่ะ
โอเค มีเล็บสีเทามีแต่เล็บเท้านะคะ
สวยดีค่ะ แล้วก็มีสามนิ้วเหมือนกับตัวนั้นเลยค่ะ
<coughs>
ตัวสีน้ำตาล
นิ้วไม่มีเล็บ
นิ้ว
แต่เท้ามีเล็บ
ใช่
<laughs> นะคะขนเป็นไงบ้างคะ
แปลกมาก ขนแบบนุ่มนิ่ม
นุ่มเนอะ ขนก็แบบเป็นสีขาวใช่ไหม แต่ว่าปลายปลายมันจะเป็นออกเหลือบเทาๆเนาะ ไม่ ไม่ได้ขาวหมดทั้งตัวเนาะ ลองสังเกตดูนะคะ อ่า ก็จะแบบขาวบริสุทธิ์น่ารัก อ่ะ ดูข้างหลังกันบ้าง อ่ะ อโป
ใช่ค่ะ
หมุนให้
หมุนด้านหลังเลยเนาะ
ดูหน่อยนะคะ
ตัวนี้จะมีปีกด้วยค่ะ เพราะมันเป็น angel
อ่า แปลง
ปีก
อ่า มีปีกเป็นนางฟ้า อ่ะ
ใช่ แล้วก็ตรงหางก็เอาออกมาได้เหมือนตัวนั้นค่ะ
หาง เอาออกมาก่อนเอาออกมา
แป๊บหนึ่งค่ะ
มันต้องบิดขึ้นมาอ่า
ใช่
โอเค
ใช่ แล้วก็มีตรงนี้เหมือนกับตัวนั้นเลยค่ะ แต่ตรงนี้เป็นสีเทาเพราะว่าตัวนี้สีเทาเยอะ
อ่ามีปุ่มเหมือนกันแล้วก็ มีปีกพิเศษคือมีปีก เฮ้ย ปีกขยับได้นะเฮ้ย
นี่
บิดได้นะคะ เอ้ยกางปีกแล้ว
ปีกน้องจะแบบว่าออกออกกัดเพชรนิดหน่อยนะคะ
โอ้ อ่ากากหลุดไหมยังไม่หลุดนะจ๊ะ
ยังไม่หลุดค่ะ มันจะติดไว้ได้ไหม
มีกากเพชรอ่าดูข้างหน้าหู
ข้างหน้า
หู
โห
หูยังไม่ได้ดู
ใช่ค่ะ
หูเป็นยังไง
หูก็ขยับได้เหมือนกัน
หูก็คล้ายๆเดียวกันนะ
ตรงนี้เป็นสีเทาเทาๆหน่อยๆค่ะ
อืม รวมๆแล้วเป็นไงบ้างคะ
รวมๆแล้วสวยมากเลยค่ะ
โอ้น่ารักใช่ไหม
นุ่มด้วย
นุ่ม ยืนได้ไหม
ลองดู
ยืนได้นะต้องดัดนิดนึงนะคะ อ่าจมูกเป็นสี เทา
สีเทาค่ะ
เนาะ ตาก็สีเทานะออกเทาๆนะคะไม่ได้แบบดำหรือว่า
นี่ค่ะ ตาเทาปนดำหน่อยๆแบบดำก่อนแล้วค่อยเทา
อ่าใช่ขนก็จะนุ่มๆตัวใหญ่เหมือนกัน
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง apo so cute ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ